ถือว่าเป็นครั้งแรกไหมคะอาจารย์ที่อาจารย์ได้มีโอกาสเจอกับคุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะสัมผัสอะไรได้บ้าง
ผมว่าท่านเป็นคน เป็นคน easy มากนะ
ง่ายๆค่ะ
ใช่เป็นคนที่ nice มากอะนะคือผมถ้าเทียบโดยนั่นแหละผมก็เท่าๆกับประมาณคุณอา
ค่ะ
อายุน้อยกว่าคุณพ่อนะประมาณคุณอานะ ก็ คือผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า ถ้ามองแบบผู้ใหญ่อะนะ ท่าน เข้ามารับตำแหน่งนี้เนี่ย ในช่วงเวลาที่อาจจะไม่ได้ เตรียมตัวล่วงหน้ามากนัก มันก็มี มีประเด็นลักษณะที่ต้อง catch up
ค่ะ
คือต้องไล่ไล่ตามประเด็นให้ทัน นะแต่ว่า อันหนึ่งที่รู้สึกได้เนี่ยว่ามี มีเจตนานี้บริสุทธิ์ มีความตั้งใจที่จะทำงานนะไม่ว่าจะไม่ว่างานตรงนั้นจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามทีแต่ว่ามันโอเคมาเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็มีความตั้งใจ
อืม